เคล็ดวิชา
ยันต์โลกธาตุ ในคืนเดือนเต็มดวงที่ท้องฟ้ามืดมิด เหนือหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองกรุง เสียงสัตว์ป่าดังแหลมในความเงียบสงัด คล้ายเสียงที่สะท้อนมาจากโลกอื่น ท่ามกลางความมืดมิดนั้นบ้านหลังหนึ่งถูกคุกคามด้วยพลังบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่รู้สึกถึงมันได้อย่างชัดเจน ภายในบ้านที่ดูเหมือนจะสงบ กลับเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจของผู้คนในบ้านเต้นแรงขึ้น หญิงสาวคนหนึ่งในห้องนอนของบ้าน นั้นชะงักเมื่อเห็นภาพแปลกๆวิญญาณล่องลอยในอากาศ ร่างที่ไม่ชัดเจนถูกคลุมด้วยเงามืด ท่ามกลางแสงไฟจากหลอดไฟที่สั่นไหว เงาของวิญญาณนั้นมีท่าทางขยับเคลื่อนไหวอย่างไม่ธรรมดา ทำให้เธอรู้สึกถึงความเย็นที่แล่นผ่านร่างกาย เสียงกระซิบเบาๆเหมือนจะดังมาจากมุมมืดของห้อง ตาเธอเบิกกว้างเหมือนโลกทั้งใบจะหยุดหมุน เธอพยายามตั้งสติแต่ไม่อาจจะละสายตาจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แม่ หนูเห็นมันอีกแล้ว เสียงหวาดกลัวของลูกสาวดังออกมาเบาๆในห้องนอน ขณะที่หญิงสาวรีบวิ่งออกมาหาแม่ สีหน้าเธอเต็มไปด้วยความวิตกกังวล พยายามควบคุมความหวาดกลัวที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจของเธอ แม่ของเธอที่นั่งอยู่ในมุมห้อง หัวใจเต้นแรงคิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น ภาพของวิญญาณนั้นไม่เพียงแต่ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความขมุกขมัว แต่ยังเหมือนมีพลังบางอย่างที่พยายามดึงดูดให้เธอหลุดออกมาจากความเป็นจริง หญิงสาวรู้สึกถึงความสิ้นหวัง ปัญหานี้ไม่สามารถจัดการได้ด้วยการสวดมนต์ธรรมดา หรือวิธีการทั่วไป สิ่งที่เกิดขึ้นเกินกว่าจะเข้าใจของคนธรรมดา เธอหันไปหยิบโทรศัพท์มือถือ ด้วยมือที่สั่นเทา โทรเรียกหาพ่อของเธอที่อยู่ไกลจากบ้านทันที พ่อ หนูเห็นมันอีกแล้ว มันกลับมาแล้วจริงๆค่ะ เสียงของหญิงสาวแหบแห้งด้วยความตกใจ ขณะที่โทรศัพท์ในมือสั่นสะท้าน
เราต้องไปหาหลวงปู่ยิ้มแล้วค่ะ พ่อจะช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
หญิงสาวพยายามพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ทุกคำที่ออกมาราวกับพยายามสื่อถึงความสิ้นหวังในใจของเธอ เมื่อพ่อของเธอได้รับโทรศัพท์ เสียงของเขาตอบกลับมาด้วยความรีบเร่งแต่มั่นคง ได้ เดี๋ยวพ่อไปหาหลวงปู่ยิ้มที่วัดหนองบัว วัดนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการช่วยเหลือคน ที่เจอสิ่งที่ชั่วร้าย พ่อจะไม่ปล่อยให้ลูกต้องเผชิญกับมันคนเดียว พ่อไม่รอช้ารีบเก็บของออกเดินทางทันที บทสนทนาที่เพิ่งจะจบไปยังไม่ทันได้ปล่อยให้ความหวังกลับมา แต่ว่าพ่อมีความเชื่อมั่นว่า หลวงปู่ยิ้ม พระที่มีวิชาไสยศาสตร์สูงส่ง และเคยใช้ยันต์โลกธาตุในการปราบสิ่งชั่วร้ายในหมู่บ้านหลายครั้ง จะสามารถช่วยลูกสาวของเขาได้ เสียงผีเท้าของพ่อดังก้องไปตามถนนที่ทอดยาวมืดมิด ขณะที่เขาเดินทางไปยังวัดหนองบัว พ่อรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ความกดดันและความแปลกประหลาดราวกับมีสายตาของสิ่ง บางอย่างมองอยู่ในความมืด ท่ามกลางเส้นทางที่ว่างเปล่า ความหวังอันลิบหลีเริ่มถูกเปล่งออกจากใจของเขา เมื่อเขาตัดสินใจที่จะฝากชีวิตไว้กับหลวงปู่ยิ้ม ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกัน ดีในวงการพระเกจิ เมื่อบิดาของหญิงสาวเดินเข้าไปในวัดหนองบัว ในตอนเช้าที่อากาศสดชื่น เขารู้สึกถึงความสงบและความเย็นจากธรรมชาติรอบตัว บรรยากาศที่วัดนี้ทำให้หัวใจเขารู้สึกเบาขึ้น แม้เพียงแค่ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามา ท่านหลวงปู่ยิ้มที่นั่งทำสมาธิอยู่ ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ ดูเหมือนจะไม่สนใจอะไรเลย แต่ว่าดวงตาของท่านนั้น ก็ยังสะท้อนถึงพลังบางอย่างที่เขารู้สึกถึงได้ ท่านค่อยๆเปิดตามองไปที่บิดาของหญิงสาว ที่ยืนอยู่ไม่ไกล
หลวงปู่ครับ บ้านของผมมีปัญหากับสิ่งชั่วร้าย ที่ก่อความเดือดร้อนครับ ลูกสาวของผมเริ่มเห็นวิญญาณที่หลอกหลอนอยู่ภายในบ้าน ผมต้องการให้ท่านช่วยเหลือ
บิดาของหญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ และเต็มไปด้วยความหวังท่ามกลางความวิตกกังวล หลวงปู่ยิ้มลืมตาขึ้นช้าๆ มองไปที่บิดาของหญิงสาว ใบหน้าของท่านยังคงสงบเย็น แต่ดวงตากลับมีประกายบางอย่างที่ยากจะอธิบาย
สิ่งที่เจ้าพบในบ้านนั้นไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดา จะจัดการได้ แต่เจ้ามาในที่ที่ถูกต้องแล้ว ข้าจะช่วยเจ้า
ท่านพูดด้วยเสียง หนักแน่นและเต็มไปด้วยความมั่นใจ เสียงลมพัดผ่านมาพร้อมกับเสียงไม้ที่กระทบกัน ท่านหลวงปู่ยิ้มไม่รีบร้อนลุกขึ้นจากที่นั่งอย่างนุ่มนวล และเดินไปที่โต๊ะไม้โบราณที่วางอยู่ใกล้ๆ ท่านยกมือขึ้นและสวดบทอะไรบางอย่าง และเป่าลงบนกระดาษที่มียันวาดไว้ เส้นลายที่วาดบนแผ่นกระดาษนั้นดูเก่าแก่ และมีพลังซ่อนอยู่ บิดาของหญิงสาวมองมันอย่างสงสัย แต่ก็ไม่กล้าที่จะถามมาก หลวงปู่ยิ้ม ยื่นแผ่นกระดาษนั้นให้กับบิดาของหญิงสาวและกล่าวขึ้นว่า
นี่คือยันต์โลกธาตุ มันเป็นพลังที่สามารถคุ้มครองจากสิ่งที่ไม่ดีได้ หากเจ้าต้องการให้มันทำหน้าที่ จงนำมันไป และตั้งจิตอธิษฐานด้วยใจที่มั่นคง ภาวนาคาถาว่า อิทธินาทุยิ
เสียงของท่านไม่ดัง แต่ทุกคำที่เปล่งออกจากท่านกลับมีพลังที่น่าอัศจรรย์ บิดาของหญิงสาวรับแผ่นกระดาษจากมือของท่านหลวงปู่ ยังคงรู้สึกถึงความอบอุ่นในมือจากพลังบางอย่างที่ถ่ายทอดมาจากยันนั้น แม้จะมองเห็นแค่ลายเส้นบนกระดาษ แต่ก็เหมือนสัมผัสได้ถึงความพิเศษที่แฝงอยู่
ขอบพระคุณมากครับหลวงปู่ ผมจะตั้งใจทำตามคำแนะนำของท่าน
บิดาของหญิงสาวกล่าวด้วยความเคารพ ท่านรู้ดีว่าหลวงปู่ยิ้มไม่เคยให้คำแนะนำที่ไร้คุณค่า หลวงปู่ยิ้มพยักหน้าช้าๆ ก่อนที่จะยิ้มบางๆและพูดเสริม
ความเชื่อและความมั่นใจในพลังของยัน จะช่วยให้มันมีพลังยิ่งขึ้น
บิดาของหญิงสาวพยักหน้าอย่างเข้าใจ เขายังคงรู้สึกแปลกประหลาดในใจ แต่ก็รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น เขาก้มศีรษะเพื่อขออนุญาตจากหลวงปู่ยิ้ม และเดินออกจากวัดด้วยความหวัง ขณะที่เดินทางกลับ เขาคิดในใจว่า ขอให้ยันนี้ช่วยปกป้องลูกสาว ให้เราพ้นจากความชั่วร้ายเหล่านี้
คืนที่เงียบสงัดเสียงลมพัดมาอย่างแรงจนกระทั่งหน้าต่างในบ้านสั่นสะเทือน ความมืดที่เคยอบอุ่นและนุ่มนวลกลับกลายเป็นอันตรายราวกับมีอะไรบางอย่าง กำลังคืบคลานเข้ามาในบ้าน ความเย็นที่ไม่สามารถอธิบายได้เริ่มแผ่กระจายไปทั่วห้อง บางทีอาจจะเป็นแค่ความหวาดกลัวของคนในบ้าน หรือบางทีอาจจะเป็นพลังที่มองไม่เห็น ก็ไม่อาจรู้ได้
บิดาของหญิงสาวยังคงหลับอยู่ไม่ไกลจากประตู แต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่กำลังกดดันเขา ให้ลุกขึ้นจากเตียง ทั้งที่เขาไม่รู้สึกตัว แต่ความกลัวจากสิ่งที่ ไม่เห็นนั้นกดดันให้เขาตื่นขึ้นมา ในขณะที่ความมืดเริ่มปกคลุมห้อง บิดาของหญิงสาวได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นจากห้องข้างๆ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงที่คุ้นเคยของลูกสาว เขาลุกขึ้นอย่างตกใจและรีบวิ่งไปที่ห้องของลูกสาวทันที เขาเปิดประตูเข้ามาสิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายแข็งค้าง หญิงสาวลุกขึ้นจากเตียงดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมืดและแววตาแข็งกระด้าง ไม่เหมือนเธอในยามปกติ เธอกำลังยืนจ้องไปยังสิ่งที่มองไม่เห็น ร่างของวิญญาณที่แผ่กระจายอยู่ในอากาศ เหมือนหมอกสีขาวร่องรอยไม่ชัดเจน แต่สามารถรู้สึกถึงพลังแห่งความชั่วร้าย บิดาของหญิงสาวยืนตะลึงอยู่ที่ประตูห้อง ไม่มีทางเลือกอื่น เขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าและหันไปมองที่ประตูบ้านที่มียันต์โลกธาตุติดอยู่ เขารู้สึกได้ถึงพลังของมันที่ยังคงอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้หรือไม่ในตอนนี้ ทันใดนั้นเสียงที่หนักแน่นและเต็มไปด้วยความมั่นใจดังขึ้นจากหญิงสาว ที่ยืนอยู่กลางห้อง หยุด เสียงนั้นดังก้องไปทั่วทั้งบ้าน แต่ไม่มีการสะท้านไม่มีความสั่นไหว สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเหมือนกับพลังบางอย่างที่ทะลุผ่านทุกสิ่ง ราวกับการสั่งหยุดการเคลื่อนไหว ของสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ยังคงมีความสงสัยในใจของผู้ที่เห็น และแล้วความเงียบสงัดกลับมาอีกครั้ง ราวกับว่าความมืดที่เคยหลอกหลอนนั้นหายไปในอากาศอย่างรวดเร็ว เสียงพัดของลมเบาบาง ลงจนเกือบหายไป และที่ประตูบ้านหญิงสาวมองเห็นแสงสีทองจากยันต์โลกธาตุ เปล่งประกายออกมา แสงนั้นราวกับเป็นเกราะป้องกันจากสิ่งชั่วร้ายที่พยายามบุกรุกเข้ามา แสงสีทองค่อยๆกระจายไปทั่วห้อง เงาของวิญญาณเริ่มเลือนหายไปในอากาศราวกับว่ามันไม่สามารถทนต่อพลังที่ถูกปล่อยออกจากยัน ได้อีกต่อไป วิญญาณนั้นหายไปอย่างรวดเร็วจนไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปที่ไหน หญิงสาวยืนท่ามกลางความเงียบสงบดวงตาของเธอกลับมีแสงสะท้อนขึ้นอีกครั้ง แสงจากประตูบ้านค่อยๆจางหายไป แต่ความรู้สึกของการคุ้มครองยังคงอยู่ ราวกับพลังของยันต์โลกธาตุได้ช่วยขับไล่ความชั่วร้ายออกไป และคืนความสงบสุขกลับมาสู่บ้าน บิดาของหญิงสาวยืนอยู่ข้างๆเงียบๆเขารู้สึกขอบคุณท่านหลวงปู่ยิ้มจากใจ เพราะเขารู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่แค่โชคช่วย เช้าวันรุ่งขึ้นบิดาของหญิงสาวเดินทางไปยังวัดหนองบัวอีกครั้ง ด้วยความตั้งใจที่จะขอบคุณหลวงปู่ยิ้ม ท่ามกลางบรรยากาศยามเช้าที่เงียบสงบ อากาศสดชื่นและเย็นสบายราวกับว่าท้องฟ้าที่ไร้เมฆและแสงแดดอ่อนๆ ที่สาดส่องมาถึงใบหน้าของเขา กำลังต้อนรับการกลับมาของเขาในวันนี้ เมื่อบิดาของหญิงสาวเดินเข้าไปในวัด ท่านหลวงปู่ยิ้มยังคงนั่งทำสมาธิท่ามกลางธรรมชาติที่สงบสายลมพัดผ่านรอบตัวท่านหลวงปู่เปิดตาขึ้นเล็กน้อยเมื่อรู้สึกถึงการมาถึงของผู้มาเยือน หลวงปู่ครับ ขอบคุณท่านมากท่านช่วยชีวิตครอบครัวของผมเอาไว้ บิดาของหญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเคารพและรู้สึกขอบคุณจากใจจริง เขารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และความศักดิ์สิทธิ์ที่แฝงอยู่ในตัวของหลวงปู่ยิ้ม และท่านก็มีบทบาทสำคัญในการพาครอบครัวของเขา ผ่านพ้นภัยพิบัติที่แทบจะทำลายชีวิตของพวกเขา หลวงปู่ยิ้ม ยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวเสียงนุ่มนวล การใช้พลังของยันต์นั้น ไม่ได้อยู่ที่แค่การเขียนและการใช้มัน มันคือพลังจากจิตใจที่บริสุทธิ์และความเชื่อในสิ่งที่ดี ท่านพูดเหมือนกับว่าเป็นการสอนบทเรียนชีวิตที่มีคุณค่ามากกว่าการใช้งานเครื่องมืออย่างเดียว บิดาของหญิงสาวมองท่านหลวงปู่ด้วยความเคารพลึกซึ้ง ท่านช่วยเราได้มากกว่าที่เราคิด ขอบคุณจากใจจริงครับ น้ำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยจากความรู้สึกตื้นตันใจที่ไม่สามารถแสดงออกเป็นคำพูดได้ หลวงปู่ยิ้มมองเขาด้วยแววตาที่สงบและมีความเมตตา ก่อนจะพูดขึ้นด้วยความหนักแน่น จงอย่าลืมสิ่งที่โยมได้รับ จงไปสืบสานความดีต่อไป ใช้พลังที่ได้รับมาในทางที่ถูกต้อง และอย่าปล่อยให้ความชั่วร้าย มีที่ยืนในใจของท่าน คำพูดนี้มีอำนาจที่ลึกซึ้งแฝงอยู่ทำให้บิดาของหญิงสาวรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ต้องแบกรับ ขณะที่บิดาของหญิงสาวเดินออกจากวัดด้วยใจที่เต็มไปด้วยความสงบ เขาหันกลับไปมองหลวงปู่ยิ้มอีกครั้งก่อนที่จะเดินจากไป หลวงปู่ยังคงนั่งอยู่ในท่าทำสมาธิท่ามกลางแสงแดดที่เริ่มส่องผ่านต้นไม้ใหญ่ ราวกับว่าหลวงปู่ยิ้มคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ บิดาของหญิงสาวเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยังคงอยู่ในใจเขา เขามั่นใจว่ายันต์โลกธาตุไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือ หรือวัตถุที่สามารถใช้ได้ในยามคับขัน แต่มันคือการกระตุ้นจิตใจให้มีพลังในการปกป้องสิ่งที่ดีงาม และรักษาความบริสุทธิ์ในใจ ท่านหลวงปู่ยิ้มไม่ได้ให้แค่ยันต์ แต่ท่านได้ให้สิ่งที่ล้ำค่าที่สุด พลังภายในตัวเขาเอง และในใจของเขาก็เริ่มเต็มไปด้วยความมั่นคงและศรัทธาที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขารู้ว่าครอบครัวของเขาได้กลับมามีชีวิตที่สงบสุขอีกครั้ง เพราะพลังที่หลวงปู่ยิ้มได้มอบให้คือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง ไม่ใช่การปราบปรามสิ่งชั่วร้ายภายนอก แต่เป็นการเรียนรู้วิธีการปกป้องสิ่งดีๆภายในตัวเองและครอบครัว ในขณะที่เสียงลมพัดผ่านข้างทางเขากระซิบในใจ
ขอบคุณหลวงปู่ ขอบคุณจากใจจริง สาธุ ลำดับต่อไปจะสาธิตวิธีการลงยันต์ ซึ่งยันต์โลกธาตุของหลวงปู่ยิ้ม เกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี มีคุณวิเศษที่เล่าขานในหลายด้านดังนี้ 1. ป้องกันภัย ยันต์โลกธาตุมีคุณวิเศษในการป้องกันอันตรายต่างๆ ทั้งภัยจากมนุษย์สัตว์และสิ่งเหนือธรรมชาติ เช่นคุณไสยหรือภูตผีปีศาจ 2. เมตตามหานิยม ช่วยให้ผู้บูชาเป็นที่รักและเมตตาของคนรอบข้าง เสริมเสน่ห์และความนิยมในหมู่คนทั่วไป 3. คงกระพันชาตรี เป็นที่เล่าขานว่ายันนี้สามารถทำให้ผู้บูชามีความคงกระพันชาตรีไม่สามารถถูกทำร้ายได้ง่ายๆ 4. โชคลาภ เสริมดวงชะตาและโชคลาภ ช่วยให้ผู้บูชาประสบความสำเร็จในกิจการงานและการเงิน 5. แคล้วคลาดปลอดภัย ช่วยให้ผู้บูชาแคล้วคลาดจากอันตรายและอุบัติเหตุต่างๆ 6. ร่องหนหายตัว หากมีภัยอันตราย เช่น ภัยจากโจรผู้ร้ายหรือคนที่จะทำร้าย ให้นำตะกรุดยันต์โลกธาตุกลืนลงไปในท้อง จะสามารถล่องหนหายตัวได้ และตะกรุดนั้นจะออกมาเองขณะที่เรานอนหลับ โดยที่เราอธิษฐานตะกรุดจะออกมาเอง ลำดับต่อไปจะสาธิตวิธีการลงยันต์
อักขระยันตัง อุปปัชชติ อิ ฉัน โต จิต โต อิต ฉัน โต โล กะ ทา ตุม หิ อัต ตะ ภา เว นัง นา ทุ ยิ วา ระ วี สะ ติ สิท ธัง ละ อะ กาโลโหติสัมภโว ติยันตังสันตังวิกึง คะเล ติ ยันตัง สันตัง วิกึง คะเล
เมื่อลงยันต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านมีเคล็ดวิชาก็คือ ให้ปลุกเสกจนเทียนดับ จึงจะสามารถใช้ได้และผู้ที่เรียนวิชานี้ จะต้องไม่ว่า ใครด้วยความโกรธหรือสาปแช่งใคร ถ้ารักษาไม่ได้จะไม่สามารถทำตะกรุดนี้ให้เกิดความขลังและศักดิ์สิทธิ์ได้
ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ผู้ศึกษาวิทยาคมทุกท่าน ขอให้ความรู้และปัญญาที่ท่านได้รับ นำพาท่านไปสู่ความสำเร็จและความสุขในชีวิต สวัสดีครับ Jarn Watwa
ราศิษย์รัก จงตั้งใจ เรียนอักขระสืบวัฒนธรรมไทย บูชาครู ด้วยหัวใจให้ความดีนี้อยู่ตลอดไป ยันศักดิ์สิทธิ์ พลังใจ ช่วยนำทาง ให้ก้าวไป ลูกศิษย์ลูกหา ช่วยกันทำสร้างวัตถุมงคล ร่วมบูชา ร่วมเผยแผ่ ไม่ให้ลืมสร้างแรงใจ ให้ยั่งยืน ศรัทธาครู บูชาคุณ ด้วยใจนี้เราสืบทอดไป ลูกหลานไทย จงร่วมใจ ฝึกฝนไว้สืบศิลป์ไทย จารึกครูไว้ให้ตัวออดการด้วยพลังศรัทธา ให้ไม่ลืมครู